สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้กะได้ป่นปลาพี่น้อง ป่นปลา ไปไต้มื้อคืนนี้พี่น้อง ฝนตกแฮง มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ผักกับกะมี ผักกระเฉด ผักกระถินเฮานี่ล่ะ กะลวกดอกแคนาพี่น้อง แคนา อิหยังยอดลิ้นฟ้า อิหยังเนาะ ยอดนี่ล่ะ ลูกโดด มาพี่น้อง แซ่บๆเลย โอ้ย อันนี้กะวางบ่นั่นพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้ บักนี่บักรุ่นซดเด้อพี่น้อง ใส่อันแมงดาพี่น้อง โอ้ ใส่แมงดาหอมๆเลย ลวกดอกแคนาพี่น้อง แซ่บๆ กระถินเฮาพี่น้อง แซ่บๆเลย รุ่นซดเนาะ ลวกดอกแคนาพี่น้อง ข้าวเหนียว ต้องอิหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ลูกโดด หอมพี่น้อง หอมแมงดาพี่น้อง แมงดาสดๆ ผักกระเฉดเลย เก็บตามทางตามริมรั้ว หอม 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 โอ้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด สุดยอด แคนาบ่อยากมันขมแฮงพี่น้อง ลวกแล้วเอาไปปั้นออกเด้อพี่น้อง เอาน้ำมันออก จั่งบ่ขมแฮง ผู้บ่มักขม แค่นี้ล่ะพี่น้อง โอ้